มาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปี 2567 นะครับ ปีการศึกษา 2567 จากวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ได้มีการเปิดรับสมัครนะครับ รอบทั่วไปนะครับ เป็นการสอบคัดเลือก ของการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่นะครับ ในระดับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวช นะครับแล้วก็ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นภาคปกติและก็ภาคสมทบนะครับ รวมไปถึงระดับปริญญาตรีเทคโนโลยีบัณฑิตแบบต่อเนื่องนะครับ ก็อันนี้สามารถที่จะ สมัครกันได้เลยนะครับ เขาจะทำการ จำหน่ายใบสมัครนะครับจำหน่ายคู่มือใบสมัครเนี่ยวันที่ 15 มกราคมถึง 3 มีนาคม 2567 นี้นะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับในการจำหน่ายคู่มือใบสมัครนะครับ แล้วก็การสมัครผ่านระบบออนไลน์เนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 2567 ถึง 3 มีนาคม 2567 เช่นกันนะครับ แล้วก็ยื่นใบสมัครได้ด้วยตนเองนะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึง 3 มีนาคม 2567 นี้นะครับนี่คือในส่วนของการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ของวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับที่เบอร์โทรศัพท์ 074 212 300 ครับ 074 212 300 นะครับ หรือจะติดต่อผ่านทาง Facebook ก็ได้ครับที่เพจประชาสัมพันธ์เทคนิคหาดใหญ่นะครับนี่คือในเรื่องของ การรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 ของวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตรงนั้นนะครับอยู่ใกล้ๆกับอะไรนะสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับใกล้ๆกันตรงนั้นนะครับมันจะเป็นซอยนะครับมีซอยขั้นกลางนะครับซอยขั้นกลางเข้าไปที่สภ.คหงใช่ไหมครับตรงนั้นจะเป็นซอยขั้นกลางเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะเข้าไปในเขาเรียกไงตำรวจท่องเที่ยวตรงนั้นได้ด้วยครับที่ในซอยขั้นกลางระหว่างเทคนิคหาดใหญ่กับสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับตรงนั้นมันจะมีซอยขั้นกลางอยู่นิดนึงครับ นะครับ ก็ อยู่ตรงนั้นเลยครับ <laughs> หาไม่ยากนะครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะไปยืนยันใบสมัครด้วยตนเองนะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 ถึง 3 มีนาคม 2567 นะครับจะต้องยืนยันใบสมัครได้ด้วยตนเองนะครับเพราะฉะนั้นเอกสารอื่นๆที่ใช้ในการสมัครนะครับก็จะมีในส่วนของ รูปถ่ายนะครับสำเนาใบจบนะครับ หรือแล้วก็ใบสำเนาใบทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนะครับหรือสำเนาเอกสารอื่นๆถ้ามีคุณผู้ชมติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้นะครับในส่วนของเอกสารที่จะช่องใช้ในการยื่นใบสมัครนั้นมีอะไรบ้างนะครับ 074-212-300 ครับ 074-212-300 นะครับก็แถวๆนั้นเนี่ยจะเป็น อยู่ใกล้ๆกับอีกที่หนึ่งก็คือค่ายศรีนานาลงค์นะครับอยู่แถวๆเดียวกันแถวๆนั้นแหละครับหาไม่ยากครับแล้วก็โรงเรียนค่ายศรีนานาลงค์ด้วยแถวนั้นนะครับก็อยู่แถวๆนั้นแหละครับอยู่แถวนั้นเลยครับคุณผู้ชมหาไม่ยากนะครับ ไปดูตั้งต้นตั้งหลักที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ได้ครับและถามประชาชนแถวนั้นว่าเทคนิคหาดใหญ่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวประชาชนแถวนั้นเขาก็จะบอกให้ได้นะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับเผื่อบางทีท่านไป ยื่นใบสมัครด้วยตนเองนะครับพาบุตรหลานของท่านไปยื่นใบสมัครด้วยตนเองแล้วหาวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ไม่เจอครับ ก็ตั้งหลักตั้งต้นที่ค่ายเสนาณรงค์ก็ได้ครับหรือตั้งหลักตั้งต้นที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ได้ครับแล้วก็แถวถามประชาชนแถวๆนั้นได้เลยนะครับเพื่อที่จะไป ยื่นใบสมัครด้วยตนเองที่วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ถึง 3 มีนาคม 2567 นี้นะครับในส่วนของการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 นะครับของวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ วินัยเป็นเลิศกำเนิดทักษะ สละเพื่อสังคม สร้างสมสามัคคีที่นี่คือวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา